มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรุงไทยสั่งปิดสาขา สี่แยกราชวงศ์ สิบสี่ วัน หลังพบพนักงานติดโควิดค่ะ วันที่ สอง เมษายนนะคะ ธนาคารกรุงไทย รับแจ้งว่าพนักงานที่ปฏิบัติงานที่สาขาสี่แยกราชวงศ์ มีอาการและได้หยุดปฏิบัติงานระหว่างวันที่ ยี่สิบหก จนไปถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกสาม หลังพบปะกับเพื่อนเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกสาม และต่อมานะคะทราบว่าเพื่อนติดโควิด พนักงานรายดังกล่าว จึงได้เฝ้าสังเกตอาการ และได้ไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาที่โรงพยาบาล ซึ่งได้รับการยืนยันว่ามีการติดเชื้อโควิดค่ะ เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จึงได้หยุดปฏิบัติงานที่สาขาทันทีค่ะ เพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะคะ พนักงาน และเป็นไปตามมาตรการป้องกันของทางธนาคาร รวมทั้งแนวทางปฏิบัติของกรมควบคุมกระทรวงสาธารณสุข ธนาคารจึงหยุดให้บริการและปิดสาขาสี่แยกราชวงศ์ เป็นระยะเวลา สิบสี่ วัน ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และขณะนี้นะคะได้ทำความสะอาดอบโอโซนตามมาตรฐานโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยจะเปิดให้บริการตามปกติในวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมทั้งให้พนักงานทุกคน ปฏิบัติงานที่สาขาดังกล่าว หยุดปฏิบัติงานค่ะ ควบคุมตนเองที่สถานพักอาศัยอย่างเคร่งครัด และตรวจหาอย่างละเอียดค่ะ เนื่องจากพนักงานรายดังกล่าวนะคะ ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้รักษาเงิน จึงไม่ได้สัมผัสหรือว่าใกล้ชิดกับลูกค้าโดยตรงค่ะ ประกอบกับธนาคารได้ปฏิบัติตามมาตรฐาน เรื่องของการรักษาระยะห่างทางสังคม และให้พนักงานทุกคนสวมหน้ากากอนามัยระหว่างให้บริการกับลูกค้า อย่างไรก็ตามนะคะ ธนาคารขอให้ลูกค้าที่ได้ใช้บริการ ที่สาขาสี่แยกราชวงศ์ ในช่วง สิบสี่ วันที่ผ่านมาเฝ้าสังเกตอาการตนเอง และอยู่ในที่พักอาศัยนะคะ ธนาคารให้ความสำคัญอย่างสูงสุด ต่อความปลอดภัยและสุขอนามัยของลูกค้าและก็พนักงาน โดยได้ดำเนินมาตรการต่างๆที่เกี่ยวข้อง ตามแนวทางของกระทรวงสาธารณสุข เพื่อเฝ้าระวังควบคุมการแพร่กระจายอย่างเคร่งครัดนะคะ โดยได้รายงานเรื่องดังกล่าวกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้ลูกค้าสามารถใช้บริการได้ที่สาขาเยาวราช สาขาสำเพ็ง สาขาราชวงศ์ค่ะ ฝ่ายกลยุทธ์การตลาดโทรศัพท์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ ถึง แปด ลงวันที่ สอง เมษายน สองห้าหกสาม ขอบคุณธนาคารกรุงไทยและขอขอบคุณ ข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ